นะ
อ้าว
อะ
โอเค
อัดแล้ว
อัดแล้วเหรอ
อ้าวว่าไป อ่าต่อต่อ
อ่าแล้วเมื่อกี้เราไปถึงไหนแล้วเราไปถึงไหนแล้วอ๋อแมปเต็ม
เต็ม มาถึง
อืม
มาถึงเรื่องลดราคา
เออเรื่องลดราคาใช่ป่ะ
จริงๆแล้วมันก็มี
ลูกค้าชอบถามเหมือนกันนะพี่พี่ชัยว่า
ข้อดีข้อเสีย
เออ
เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าตอนแรก ก็ เอ็ม จี ห้า ตัวเก่าเนี่ย
อืม
พูดถึงตัวเก่าตัวใหม่แล้วกันนะ
อ่าอ่าโอเคโอเคเอาตัวเก่าก่อนเอาตัวเก่าก่อน
V อ่าตัวเก่านี่เขากำลังอ่าออกละอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไปได้ดี
กำลังไปได้ดีกำลังไหลเลย
ลูกค้ามา test ทุกวัน
เออ
มันไม่ใช่ตัวเก่า
จองทุกวัน
จองทุกวัน
ตัวใหม่หรอก
test จอง test จอง
มันเป็นตัวก่อนปรับอุปกรณ์
ใช่
อ่าเนี่ยก่อนปรับอุปกรณ์ไงตัวนี้คือก่อนปรับอุปกรณ์นะครับตัวเนี้ยที่เรา
ใช่
test อยู่ตอนเนี้ยอ่า
แต่อยู่ๆปั๊บมีฟ้าผ่าลงมาที่สำเพ็งนะครับผม
ใช่ครับอยู่ๆก็บางเราอยู่ก็ลูกค้าดันมารู้ก่อนเราอีก
มา ใช่เออเขาจะเขาจะเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะเราก็งงว่าเขาเขารู้ได้ไงว่าเรายังไม่รู้เลย
เออเออ เออใช่
แต่รู้สึกเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะทำไมอ่าเขาเรียกอะไรนะรถมันขาดรถมันไม่มีรถมันไม่ผลิตอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เอ๊ะอยู่นะ
ใช่
อ่าแต่ว่ามาโป๊ะแตกก็ตอนนู้นแล้วแหละอ่ามาลดราคามั่งอะไรมั่ง
อืม อยู่ๆก็พลัดขึ้นมาเลย
ใช่
แล้วถามว่าพลัดไปในทางที่ดีไหมมันก็มันมันมันก็ดีแหละ
ลูกค้าก็เลย ดีอยู่ที่อยู่ที่คนชอบอยู่ที่คนชอบ
อยู่ที่คนชอบมากกว่าใช่ครับว่าคนจะชอบแบบไหนอะไรยังไงแต่ถ้าส่วนตัวนะผมว่าผมชอบแบบเนี้ยเอาจริงๆอะ
ใช่ อืม ถ้าถ้าถ้าคนแบบ
เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยผมชอบปุ่มเนี้ย
อ่าไม่ไม่ชอบอิเล็กเอ่อเขาเรียกอะไรนะเทคโนโลยีเยอะ
อ่าใช่ก็คือ
อ่า ก็ก็ยังตัวเก่าก็ยังตอบโจทย์
ประมาณนี้แต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้วิชัยเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยววัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบอะไรที่แบบว่ามันดูแบบล้ำๆเออเนอะจอใหญ่ๆด้วยนั่น
หน้าจอใหญ่ๆใช่ไหม อืม
ลูกพี่เราไปไหนต่อ
เลยบ้านปะเนี่ย
ไปละไปมาอีกรอบอ่ะไป
ไปอีกรอบอ่ะ
ไม่ไหน
วนอีกรอบอ่ะ
ตลาดดอกไม้เลยพี่
เอาตลาดออกมาไปเดี๋ยวผม
เอาไป
ไกลเลย
ก็วนกลับโอเคไป
เดี๋ยววนอีกรอบนึงมันจะไกลแล้วนะ
เออเออ
อืม
ครับผมก็แต่ว่าสำหรับผมก็มันเหมือนพี่ชัยบอกนะครับก็คืออยู่อยู่ที่คนชอบ
อืมทุกอย่างเหมือน ทุก คนชอบ
อืม
นานาจิตตัง ทุกอย่าง dimension เอ่อออฟเอ่อช่วงล่างทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนแรงม้าแรงบิดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
ต่างกันแค่สองสามอย่างก็คือหน้าจอใช่ไหม
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมมีอีกอย่างนึงที่มันต่างออกไปก็คือตัวท็อป
อ่า ครับ
รุ่นท็อปเนี่ยคือจากแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ก็กลับมาใช้
อ่า
แอล เอฟ พี ครับ
แอล พี
อ่า จากปกตินี้หกสิบสี่กิโลวัตต์ใช่ไหมคุณปัก
ครับ
อ่า
ใช่
เหลือ
ลดลงเหลือหกสิบสองอะไรนะ
หกสิบสองจุดห้าจุดห้าป่ะ
หกสิบสองจุดหก จุดจุดห้าอ่าโอ้ย
จุดห้าหกสองจุดสอง หกสองจุดสอง
โอ้ยสองจุดสองอ่ากิโลวัตต์ครับแต่ว่าวิ่งระยะได้เหมือนเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิม
แรงม้าเท่าเดิมแรงบิดเท่าเดิม
ชาร์จไวกว่าเดิมไหม
ชาร์จไวเท่าเดิมครับ
ชาร์จไวกว่าเดิม
ไวกว่าเดิม
ไวกว่าเดิมอีกเหรอ
ร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ อ้าว
อืม
จากร้อยสี่สิบไง
ร้อยสี่สิบเป็นร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่แต่ว่าก็ระยะเวลาเท่ากัน
โอ้
ร้อยสี่สิบพี่ว่าเร็วแล้วนะนี่ร้อยห้าสิบนี่มันจะเร็วไปถึงไหนเนี่ย
ก็เราเร็วที่สุดใน
อ่าทีเด็ดเลย
ชาร์จทุกคัน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยคือแบบตัวที่ชอบเลยตัวเนี้ยคือชอบเลย
อืม เป็นรถที่
ปักแต่ว่าพี่ขอถามนิดนึงนะว่ากรณีว่า แอล เอฟ พี กับ เอ็น เอ็ม ซี นี่มันเหลื่อมกันเยอะป่ะ
จริงๆนะ ถ้าตามจริงแล้ว เอ็น เอ็ม ซี อ่ะ
อืม
มันเก็บไฟได้ได้ดีดีดีกว่าไง
เอ็น เอ็ม ซี เก็บไว้ได้ดีกว่า
อืมแต่ แอล พี ถ้าเกิดถ้าเกิดเราขยับมาเป็นชาร์จเร็วร้อยห้าสิบได้แล้วก็น่าจะโอเคแหละมั้งพี่
ใช่ไหมมันน่าจะมีการปรับอะไรที่แบบว่ามัน perfect ขึ้นนะ ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ ถ้าแบต เอ็ม จี มันก็ดีอยู่แล้วแหละ
เออ
เขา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 รับประกันเท่าไหร่นะกี่หนึ่งล้านกิโลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันรับประกัน lifetime
ของเราเป็น lifetime
lifetime อ่า
แต่ว่าแบตจริงๆอะวิ่งกันจริงๆก็น่าจะถึงล้านเลยผมว่า
ไม่ใช่หมื่นกิโล
ใช่
ไม่ถึงหรอกแต่ใครวิ่งถึงล้านนะพี่ผมไม่รู้
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่มีใครรับประกันหรอกว่าเป็นล้านกิโลพี่
ใช่ไหม
ใช่
เอาเราพูด
เราถึงเรียกรับประกัน lifetime ไง
ใช่เราพูดกันตรงๆคนที่ใช้รถทั่วๆไปก็ห้าปีสิบปีก็เปลี่ยนแล้วอืมอะไรเงี้ย
คือ lifetime มันง่ายกว่าล้านกิโลเยอะอะ
อืม
แต่
ไม่ต่อให้สิบห้าปีเลย
อืม
ใช่
อันนี้สิบห้าปีนี่สบาย
สิบห้าปีเราเจอไมล์ก็เท่าไหร่อ่ะ เราเจอไมล์ทุกวันนี้ว่าเธอสิบห้าปีรถมาเท่าไหร่สามแสน
แต่คุณลูก ใช่
มีอยู่แล้วสามแสนอ่ะ
สามแสนสิบห้าปีแล้วมันเกินมันก็ไม่เกินแบตไงพี่
แล้วผมแล้วแล้วผมว่านะสิบห้าปีรถไฟฟ้าไม่มีสามแสนนะผมว่า
อืม ใช่
เจอมอเตอร์ก่อน
ทะลุทะลุอยู่แล้วสามแสนยังไงก็ทะลุ
แต่หนึ่งไอ้ไอ้ที่จะเปลี่ยนบ่อยคือพวกมอเตอร์กับชุดขับเคลื่อนถูกไหม
สายด้วยนะพี่
ถูกต้องไอ้ตัวนี้เราคือมันมีปัญหาเราเปลี่ยนให้ตลอดอยู่แล้วตัวนี้
เออ ใช่ lifetime ใช่
ไอ้สองอย่างเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเราของเราไม่ใช่แปดปีแสนแปดนะครับผม
ใช่ครับ
ของเรา lifetime ทุกอย่างในระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ขับเคลื่อนชุดขับเคลื่อนแล้วก็ มอเตอร์ขับเคลื่อนชุดขับเคลื่อนแบตเตอรี่ขับเคลื่อนอ่าสามอย่างสามอย่าง
ใช่
เป็นตัวขายของเราแล้วก็ยัง
ตัวชูโรง
ยังยังยังยืนยังยืนตัวนี้อยู่
ยังยืนอยู่ครับ
อ่า
ยืนนิ่งเลยอ่ะยืนยาวๆอ่ะ
แต่จริงจริงๆแล้วเราก็ไม่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือจองรีบจองรีบจัด
ใช่ครับ
อ่าวันรับรถจะมีสัญญาสองฉบับใช่ไหม
ครับผมไว้กับ
ลูกค้าฉบับบริษัทฉบับประทับตาเรียบร้อยสัญสัญญากันนะ
ถูกต้องครับ ครับผม
ของเรารับประกันขนาดนั้นครับผม
เดี๋ยวตัวนี้มันนั่งสบายจริง
นั่งนั่งสบายเหมือน
นั่งสบายแล้วรถมันขับมันไม่เวียนอ่ะมัน
เบาะไฟฟ้าคู่หน้าไม่มีใครมีนะ
ใช่ใช่ใช่
บอกไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็เป็นแบบหกทิศทางเลยนะ
ใช่
ใช่
ฝั่งผู้โดยสารเนี่ย
สูงต่ำได้ด้วย
สูงต่ำได้ด้วยว่าปกติอะไม่ค่อยเจอที่แบบปรับสูงได้
ใช่ครับผม
แคมรี่
เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เอนแค่นั้นเลย
ส่วนใหญ่จะเป็น D segment พี่
อืม
อืม
ยี่ห้ออื่นผมเห็นตัวท็อปล้านกว่ายังเป็นเบาะ manual โยกยึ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 กอยู่เลยเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
ของเราหกเจ็ดแสน
ราคา
ไฟฟ้าคู่หน้าโอ้
ราคาหก
ย
หกแสนไม่ถึงเจ็ดนี่โอ้โหได้ขนาดนี้
อืม ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
เรามันรถ เรามันรถไทย
อืม
อืม
สู้รถที่เขาประกอบผลิตจากเมืองจีนไม่ได้หรอก
อืมไม่สู้ไม่ซื้อ
อธิบายเลยเราอธิบายได้นะ
ไม่ซื้อก็ไม่รู้ยังไงนะ
ผลิตทุกอย่างจากเมืองจีนมามันก็ต้องถูกกว่าเราอยู่แล้ว
ใช่
ผลิตไทยนี่มันดียังไงพี่ชัยรู้ไหม
ครับผม
ผลิตไทยมันดีตรงที่ว่ามันทนแดด ได้ดีกว่า
อืมใช้เขาเรียก
ถูกต้อง
คำนวณจากสภาพภูมิอากาศ
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องว่า
อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยมันจะทนแดดได้ดีกว่าเพราะเมืองเรามันเป็นเมืองร้อนไง
ใช่
ถูกต้องไหมครับคุณปลั๊ก
ใช่
อ่านี่ครับนี่อันนี้ก็เหตุผลหลักๆเหมือนกันครับที่ว่าผมแนะนำว่าให้ซื้อรถที่ผลิตในไทยนะครับถ้าเป็นกรณีเป็นรถไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เอาจ้างงานคนไทยด้วยนะเรามีเราจ้างแรงงาน
อ่าใช่ใช่
ใช่
หกพันคนนะในโรงงานอ่ะ
ทุกอย่างที่อยู่ในไทยมันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันรู้สภาพภูมิอากาศว่าไทยเป็นอะไรยังไง
ใช่ ทำให้ คนไทยได้มีงานทำอ่า
คุณเพชรว่า
ถูกต้อง
โรงงานบางแบรนด์เขายังใช้ไอ้นี่นะคนเช็ดกระจกเป็นคนจีน
โอ
อืม้ ทำไมวันนี้รถเยอะจังวะปัก
วันนี้วันพระวะเนี่ย
เราต้องออกซ้ายนะเราออกซ้ายเราไปตัดตัดหลังหลังนี่
อืม
เยอะมากเลยวันนี้
ก็ยังแนะนำอยู่นะมันเป็นรถที่ที่
ที่
หลังจากสตันมาสัก สองอาทิตย์ได้ไหมอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ
อ่าประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาสภาวะปกติ
ตอนนี้ก็กลับเข้าเหมือนเดิมแล้วสู่สภาวะปกติแล้ว
ลูกค้าก็ทีนี้ก็คือจองแล้วรอรถอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
รถจะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ใช่ครับ แต่ว่ารถแรกก็น่าจะมาปลายเดือน
ถามว่ารถ ใช่ใช่ใช่
ปลายเดือน
เริ่มทยอยมา
เริ่มทยอยมาปลายเดือนนี้ครับ
อืม ก็ ถือว่าถือว่าตอบโจทย์
ใช่ครับ
ในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากรอก็รุ่นเดิมๆเราก็มีขายอยู่ครับก็รับรถได้เลย
ก็ยังมีอยู่ ใช่ ใช่
ครับผม
ตัว V ยังมีอยู่นะครับตัวตัว
มีครับ
X รู้สึกจะเหลืออยู่สีดำอยู่สีคันเดียวใช่ไหม
ยังอยู่คันเดียวใช่ รีบๆเลยนะ
ใช่ รีบสุดท้ายท้ายสุด
ตอนนี้ต้องรีบเลยนะถ้าใครได้อยากได้ X X อ่ะ
ถ้าอยากถ้าอยากเป็นเขาเรียก rare ใช่ไหม rare item ใช่ไหม
อ่า
ปุ่มปุ่มปุ่มกดในตำนาน ใช่ไหม
<laughs> ผมคนในตำนานครับผม
ใช่ไหมลูกพี่
ใช่พี่
ใช่
อ่า
หายากเลยนะต่อไปนี่มันจะไม่มีเลยนะพวกนี้นะมันจะอยู่ในเนี้ยมันจะอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะใช่ใช่ ใช่
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมาแนวนี้หมดเลยอ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ขับรถ rare item ที่มีปุ่มปุ่มแอร์ในตำนานรถไฟฟ้า
เออ ใช่
โอ้เป็นอะไรที่
ถูกต้องแล้วก็ยังเป็นเจนยังใหม่อยู่ไง
ปกติ
ใช่
ปกติ
เออ
รถจะลดราคาลงรถไฟฟ้าชอบลดทุกปี
ใช่ ของเรา
เราแม่งยังว่าครบปีเราขึ้นราคาแล้ว
สวนกระแส
ของเราแม่งขึ้นส่วนนั้นกระแสขึ้นราคา
เพราะเรามั่นใจมั่นใจในคุณภาพ
แต่เรายังขายได้อะเพราะรถเราดีอ่ะ
ใช่
ราคาด้วย
ใช่
เออ
ขึ้นราคาด้วยทำทุกอย่างที่เขาไม่ทำกัน
อืม
ถูกต้อง
ของเราสวนกระแสหมด
อืม
ผมคิดว่าเขาเขาเขาทางทางทาง เอ็ม จี เขามั่นใจมั่นใจในใน
มั่นใจใน ในคุณภาพในแบรนด์
ใช่ ใช่ บริการหลังการขายอ่าอันนี้ผมผมผมก็กล้าการันตี
ถูกต้อง
มาลงทุนเนาะ
ยิ่ง แปดสองสี่ ของเราเนี่ย อ่า body and paint ก็มี service ก็มี
ถูกต้อง ครบวงจรอ่ะ
คุณมาที่เดียว อ่า อยากขายอยาก turn รถ อ่าเราก็มีให้
จบ
ครบจบในที่เดียวครับผม
ถูกต้อง
แหม มาถึงก็เข้ามาติดต่อน้องๆเซลล์ที่ปรึกษาการขายอ่า
ใช่ครับ
ทีมยูนิคอร์น
ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพทุกคนนะครับผมยอดขาย รับประกันยอดขายเดือนที่แล้วนะครับผมกี่คันห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสี่กัน
ห้าสิบสี่คัน
ที่เด็ดเลย
โอ้โห เป็นอะไรที่สุดติ่งกระดิ่งลิงครับผม
กระดิ่ง
อืม
นี่
เออกระดิ่งลิงเออเพิ่งได้ยินอีกเออทีเด็ดเลย
เออเขาเขาขายยอดขายเดือนที่แล้วเขาวูบวาบหดกันของมีทีมยูนิคอร์นทีมเดียว
เออ
ไปได้ไงวะแม่งห้าสิบสี่คัน โอ้โห ที่นั่งอยู่นี่ top sales ทั้งนั้นนะไม่ได้โม้คุณสุชาติคนเดียวก็ล่อก็ไปเท่าไหร่ครับพี่
เฮ้ยผมขายไม่เยอะครับผมขายแค่เก้าคันเอง
พี่สุชาติอะไร อ่าเก้าคันผมสิบสองทีมนี้ทีมคุณปลั๊กนี่ล่อก็ไปเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเท่าไหร่นะคุณบัง
ยี่สิบสี่คันยี่สิบสามยี่สิบสี่คัน
ยี่สิบยี่สิบสามอ่า
อ่าสิวสิว
เอาของเราเหรอของเราสี่
เออ ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่โอ้ยเลขสวยเลขสวย
อ่าสิวสิว ทีมยูใหญ่ก็รวมกันประมาณห้าสิบสามคันใช่ไหมครับผม
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่คัน
ใช่
เออ
โอ้โห เป็นอะไรเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติศาสตร์
ขายกันใหญ่ ใช่ครับ
ทางชื่อทางชื่อ
อืมสร้างชื่อ
สร้างชื่อสร้างชื่อเลย
ชื่อตัวไม่อยู่ตัวยังมีตำนานอยู่นะจะมีจะมีชื่อจารึกไว้ที่ผนังเพดาน
อ่า อ่า
ของโชว์รูมแปดสองสี่ราชพฤกษ์ครับผม
ครับผม
ทีมงานยูนิคอร์นได้สร้างประวัติศาสตร์ อ่าเดี๋ยวจะ
ทีมงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ใช่ เดี๋ยวท่านเจ้าของโชว์รูมเขาจะทำจารึกเป็นแผ่นทองนะครับเหลืองอลามบนโชว์รูมครับผมว่า
คล้ายๆแบบว่าไอ้พวกในนู่นนี่นะบ้านดงบ้านแดงก็เนี่ย
ใช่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 
เออ
มาถึงปั๊บเซลล์รุ่นใหม่มาเฮ้ยโอ้โหทีมเก่าเขาทำงานกันอะไรยังไงว่ากันไป
รู้เรื่องเลย
อืม โอเค บ่นกันมาพอสมควรแล้วครับผม
โปรโมชั่นไม่มีเหรอ
โปรโมชั่นก็ยังเหมือนเดิมครับผมพี่ชาติใส่เลยโปรโมชั่น
โปรโมชั่นรุ่นนี้ปะ
อ่าเล่าเอาเล่าแบบไอ้นี่เลยพี่เอาตัวเริ่มต้นก่อน
เอาตัวเริ่มต้นเนาะ
ตัวเดิมอ่าก่อนปรับอุปกรณ์
อืม
ก่อนปรับอุปกรณ์นะครับเฮ้ยตัวเริ่มต้นมันมันไม่ได้ปรับเนี่ย
ปรับไงเพิ่ม home charger มาให้ด้วย
อ่ามีแค่เพิ่ม
อ๋อ
home charge อย่างเดียว
พิเศษพิเศษอ่าเพิ่ม home charge แล้วก็ฟรีค่าติดตั้งมาให้
อ่า ลูกค้าบ่นเยอะ
ครับผมราคาปกติเมื่อก่อนเราจะขายราคาอยู่ที่
หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้า เก้าร้อยนี่คือลดจากเจ็ดสี่เก้า เก้าร้อย
ใช่
อ่าแต่ว่าตอนนี้เราพิเศษอีกนะครับ
อืม
อ่ามี home
ก็คือหกหกเก้า
มี home charge มี
เก้าร้อย
home charge อีกต่างหาก
และมี home charge ได้ด้วย
อ่า
นะครับไม่หยุดไม่หย่อน
เอาตัว X
อ่า
ฮัลโหลเนาะ ที่เท่าตัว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 ไหน
โอเคแป๊บหนึ่งนะครับผม
ไม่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 รู้ว่าอะไรพี่
แอดเอาแอดอะไรพี่
อ่าซื้อ
เออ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 
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
งั้นผมพอด้วยก่อนทั้งนั้น
อ่าพอดก่อน